สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะมาเช็คราคาผลไม้กันนะครับมะขามหวานตัวนี้เป็นพันธุ์สีทองครับมี2ราคานะตอนนี้95ครับฝักใหญ่ตัวนี้87บาทครับทุกคนมันจะเล็กหน่อยนะมันจะเล็กกว่าตัวนี้45นะตัวนี้ประกายทองครับมันจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่45บาท ตัวนี้ก็สวยนะเนื้อเยอะแต่ว่ามันจะเป็นลาติดลาเยอะกว่า ก็มะขามหวานผมไม่ได้เอาไปขายนะป้าฝากซื้อก็เลยมาซื้อให้มะขามหวานได้ไปแล้วเดี๋ยวเราเฉี่ยวมาเช็คราคามะพร้าวก่อน มะพร้าวเผาวันนี้ราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ยนะครับทุกคนของเพิ่งจะลงใหม่นะวันนี้วันที่17มกราคม2566ครับเบอร์80ลูกที่เราเอาไปให้แม่ราคาลงนะครับลงบาทหนึ่ง2บาทมั้งรอบที่แล้วเราได้ไปลูกละ8บาทครับส่วนเบอร์40ลูกที่ผมขายนะรอบที่แล้ว13บาทรอบนี้ราคาขึ้นมาบาทหนึ่งครับเป็น14บาทครับราคาก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของงานกันหน่อยครับทุกคนส้มสายน้ำผึ้งนะผมเน้นเป็นสายน้ำผึ้งนะตอนเนี้ยผมไม่ได้เอาอะไรไปขายเลยมีแค่ส้มสายน้ำผึ้งแล้วก็มะพร้าวครับมะพร้าวเผาผมเล่นเป็นเบอร์2นะเบอร์2เนี่ยราคามีตั้งแต่18บาทจนถึง25นะครับแล้วก็มีเบอร์5ที่ผมเล่นมีเบอร์2กับเบอร์5ตอนนี้รอเบอร์3ลงจากรถครับเนี่ยรถ6ล้อเพิ่งจะมาจอด อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับตัวเนี้ยที่ผมบอกว่า18บาทอันนี้คือเบอร์2ครับสวยขึ้นมาหน่อยก็20ครับนะครับ แล้วก็จะมี23แล้วก็25นะครับมี 2A แล้วก็2กอไก่นะครับ2ส่วนนี่แหละมี25กับ23เนี่ยสวยนะ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเบอร์3เบอร์3กำลังจะลงรถครับ แล้วก็มาดูเบอร์4เบอร์5กันหน่อยราคาเท่าไหร่บ้างอันนี้เบอร์3เนี่ยครับทุกคนเบอร์3 25บาท ราคาเดียวกันกับเบอร์2เลย นะครับ25แล้วก็เบอร์4 35บาท4 VIP ก็35นะ VIP เนี่ยผิวสวยแล้วก็4ปอปลาอันนี้33เบอร์4หลายราคาแฮะแล้วก็เบอร์5 42ครับตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์6นะแต่ว่าไม่ได้ติดราคาไว้ส่วนตัวนี้เป็นส้มปัดราคาก็ไม่มีเหมือนกันครับส้มสายน้ำผึ้งของเราก็เรียบร้อยไปแล้วครับทุกคนหมดไป 24,416 บาทเดี๋ยวมาดูราคาองุ่นกันบ้างว่าราคาเท่าไหร่แล้วส้มจีนก็สวยสีเริ่มสวยแล้วครับ นะครับองุ่นตัวนี้องุ่นไร้เม็ดหยดน้ำ ตัวนี้คิมสัน290อุ้ยราคาลงเยอะมาก ตัวนี้มีเม็ดครับ มีเม็ดก็สวยนะสีสวยเลย แข็งแรงดีครับทุกคนขึ้นของเสร็จแล้วครับของก็จะเยอะหน่อยวันนี้ได้ไปทั้งหมด43ลังครับแล้วก็มีมะขามนะมะขาม1ลังเปิดร้านครับทุกคน ขายดีมากๆขายดีแต่เช้าเลยครับขายดีเพราะเรามี4โล100นะ ผมได้เบอร์2มาโลละ20ครับผมก็มาขาย4โล100 มันก็จะประมาณนี้ครับทุกคนขายดีมาก ตอนเนี้ยที่ร้านผมมีแค่ส้มแล้วก็มะพร้าวนะครับ2อย่างแต่ว่าส้มเนี่ยผมจะมีหลายเบอร์หน่อยมีเบอร์2นะครับขาย4โล100เบอร์3มีเบอร์3ตัวเก่านะของรอบที่แล้วผมขาย3โล100แล้วก็เบอร์3ตัวใหม่เนี่ยผมยังขาย40ครับแล้วก็มีเบอร์5นะเบอร์5ผมขาย60อย่างต่อไปก็คือมะพร้าวนะมะพร้าวคืออย่างสุดท้ายแล้วครับมะพร้าวผมก็ยังขายลูกละ20เหมือนเดิมครับ โอ้โห ขายดีมากขออนุญาตนะขออนุญาตอู้งานมาถ่ายคลิปครับ ให้ลูกค้ายืนรอหน่อยมันจะได้ดูแบบเยอะๆคนอื่นเขามองเข้ามาโอ้ยเขารุมอะไรกันวะเรามาจอดดูหน่อยสิประมาณนี้ครับ <laughs> แบบว่าลูกค้าโคตรเยอะเลยร้านเนี้ยมันน่าจะมีอะไรดีอะไรถูกนะครับก็เป็นเทคนิคการเรียกลูกค้าอีกแบบหนึ่งนะแบบว่าให้ลูกค้ารอนานๆหน่อยแบบรุมๆกันหน่อยนะครับประมาณเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวผมไปขายของก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอนานครับกลัวลูกค้าหงุดหงิด <laughs> หลังจากที่เราโดนลูกค้ารุมไปแล้วเดี๋ยวมาดูของหน้าร้านกันหน่อยครับทุกคน เบอร์แรกของผมก็คือเบอร์2นะตัวเนี้ยต้นทุนมา20 บาทขาย25 4โล100ก็ถือว่าโอเคนะขายดีครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอากำไรน้อยจังต้นทุนมา20ขายแค่25ที่ผมกล้าเอากำไรน้อยเพราะว่าน้ำหนักของเขาค่อนข้างที่จะเกินนะน้ำหนักในบิน22กิโลครับส่วนน้ำหนักที่เราเอามาชั่งขายเนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ22โล3ขีดโดยประมาณนะครับตีเฉลี่ยเลยตีเฉลี่ยต่อลังนะครับตัวแรกของเราก็ผ่านไปแล้วตัวนี้คือตัวที่2นะตัวนี้เบอร์3ของรอบที่แล้วครับผมก็เอามาขาย353โล100ส่วนเบอร์3ของรอบนี้ผมก็ยังขายโลละ40นะเพื่อที่จะดันเอาตัวเก่าออกตัวเก่าถ้ามันอยู่นานๆเนี่ยรสชาติมันจะไม่ค่อยดีครับผมก็เลยเอาแยกกันไว้เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยออกก่อนให้มันหมดก่อนนะครับโดนรุมรอบ2ครับทุกคนลูกค้ามาแบบเยอะมากมาทีเดียวเลยนะ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศแค่แป๊บเดียวครับทุกคนเดี๋ยวผมไปขายของต่อประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนขายดีๆแบบนี้นะครับ <laughs> ก็สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อวานผมขายได้เท่าไหร่เมื่อวานผมขายได้ 10,300นะครับก็ถือว่าโอเคนะก่อนที่ผมจะมี4โลร้อยนะผมก็ขายได้แค่วันละ 7-8 พันก็อย่างมากสุดก็คือ 9,000 กว่าบาทไม่เคยแตะยอดวันละหมื่นเลยก็เพิ่งจะมาแตะยอดวันละหมื่นก็เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่เรามี4โลร้อยขึ้นมานี่คือลูกค้ารุมเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเหมือนกับว่าลูกค้ารอ4โลร้อยกลับมานะเมื่อก่อนเนี่ยผมเอาพันสีทองมาผมก็เอามาขาย4โลร้อยแต่ว่าพันสีทองเนี่ยมันจะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยเพราะว่ามันเป็นเบอร์4เนาะลูกกำลังสวยนะครับแต่ว่ารสชาติของเขาคือมันจะหวานหวานจืดนะมันไม่เปรี้ยวหวานบางส่วนก็เปรี้ยวหวานแบบอร่อยก็แล้วแต่คนชอบเนาะคนแก่แถวเนี้ยถ้าเป็นสายน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะกินไม่ค่อยเป็นนะเขาไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะเปรี้ยวหวานคือถ้ามีความเปรี้ยวขึ้นมาเนี่ยคนแก่จะไม่ค่อยชอบก็ประมาณนี้ครับมาเล่าสู่กันฟังเนาะมันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่คนด้วยบางคนก็ชอบสายน้ำผึ้งบางคนก็ชอบสีทองเดี๋ยว EP นี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ